สวัสดีครับ ผมธวัชชัยจาก IDEV Pro นะครับ ผมวันนี้ผมมาแนะนำโปรแกรม Enterprise ePOS Enterprise เป็นโปรแกรมบริหารจัดการร้านค้า ถูกออกแบบมาเพื่อ Superstore ขนาดใหญ่ โปรแกรม Enterprise Pro เป็นโปรแกรมที่สามารถลงแล้วหรือติดตั้งแล้วใช้ได้ทันทีเราคีย์สินค้าให้ config ต่างๆให้ และมีโปรแกรมเดียวเท่านั้นที่ทำอย่างนี้ ePOS Enterprise เป็นโปรแกรมเดียวเท่านั้นที่ customize ให้ลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าต่างๆ คีย์สินค้าหรือแบบฟอร์มต่างๆ ที่ต้องการแก้ไขหรือระบบงาน ePOS Enterprise สามารถ เพิ่มสินค้าด้วย คิว อาร์ Code ได้อัตโนมัติ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สินค้าตัวนี้ไม่มีบาร์โค้ดเดี๋ยวลองกันเลย โปรแกรมจะให้ขึ้นบาร์โค้ดผมใส่ สามร้อยห้าสิบ บาทคีย์บอร์ดนะครับ ครั้งต่อไปมันจะรู้จักแล้ว ครั้งต่อไปผมยิง ก็สามารถใช้ได้เลยครับ โปรแกรม ePOS Enterprise สามารถที่จะพิมพ์บาร์โค้ดด้วยตัวเองได้หลากหลายรูปแบบ มาดูกันเลยครับ ผมเข้ามาที่สินค้านะครับ จะมีรูปบาร์โค้ดอยู่ สองสาม อัน นะครับ เช่นผมจะพิมพ์บาร์โค้ดด้วยอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมก็กดเข้าไปที่บาร์โค้ดนะครับ แล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลยนะครับ ผมก็เลือกฟอร์มที่ต้องการมีหลายฟอร์มให้เลือก จะเป็นแบบไหนก็ได้นะครับ ตามจำนวนที่ตั้งก็ได้ ก็คือเราตั้งไว้อย่างละหนึ่ง ก็จะพิมพ์ออกอย่างละหนึ่งครับ ePOS Enterprise สามารถชำระเงินด้วย คิว อาร์ Code ที่มาจาก Payment Gateway ได้ทันที มาลองดูกันเลย ยี่สิบ บาทครับลูกค้า ครับผม โปรแกรม ePOS Enterprise มีออปชันเสริมพิเศษที่เรียกว่า เอ ไอ จัดการคลังสินค้า ระบบจัดซื้อ ระบบงานขาย ระบบสมาชิก และสามารถนำ Data มาทำ Data Analytics วิเคราะห์การขายคลังสินค้า ลูกค้า หรือวิเคราะห์การชำระเงินได้